สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนุชนาถคงอิว ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านห้วยกะโปะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขต 2 ได้จัดให้มีกิจกรรม ส่งเสริมรักการอ่าน ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2566 ภายใต้โครงการสรรค์สารปันประสบการณ์การอ่านค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่าน และฝึกให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน โดยมีกิจกรรมทั้งหมด 3 กิจกรรมค่ะ 1. กิจกรรมฝึกทุกวันอ่านทุกเย็น เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนบทเรียนก่อนกลับบ้านทุกวัน
กำไลสีฟ้า แม่มีกำไลสีฟ้า เต้าหู้ เต้าหู้ยี้ ป้าซื้อเต้าหู้ยี้ ปูม้า ปูม้าตัวโต อาให้ปูม้าตัวโตแก่พ่อ
2. กิจกรรมพาน้องอ่าน เป็นกิจกรรมที่พี่ๆพาน้องๆอ่านหนังสือ
สอสาคออูคูสาคู
สออาสาคออูคูสาคู
ตออาตาชออูชูตาชู
ตออาตาชออูชูตาชู
หออูหูรออาลาโหรา
หออูหูรออาลาโหรา
ปอรออาปาทออูทูปาทู
ปอรออาปาฮออูฮูปาฮู
งออูงูดอ
3. กิจกรรมอ่านซ้ำ ย้ำทวนให้ผู้ปกครองฟัง เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเลือกอ่านหนังสือที่ตนเองชอบและสนใจ แล้วอ่านให้ผู้ปกครองฟังที่บ้านค่ะ
กระต่ายหนุ่มท้าวิ่งแข่งกับกระรอกมากมาย กระรอกทั้งหลายต่างก็แพ้หลุดลุ่ย แต่กระนั้นกระต่ายหนุ่มก็ไม่พอใจ ยังอยากวิ่งชนะใครๆที่ตัวใหญ่กว่านั้นอีก